ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงฮะ ต้องให้ฉันพูดไหมว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มีปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า รู้เอาไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยเป็นแอร์ แอร์ของสยามแอร์ไลน์ ฉันให้บริการเฉพาะผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นฉันแต่งตัวยังไงฉันก็สวยอย่าง
สายการบินนี้เขาไม่มีการอบรมแอร์ให้มีมารยาทบ้างหรือไงฮะ
เขาอบรมให้มีมารยาทเฉพาะกับคนที่มีมารยาทด้วยเท่านั้น ไอ้พวกไร้มารยาทนินทาคนซึ่งๆหน้าในบริษัทเขาสอนให้ด่ากลับเป็นสองเท่า เป็นไง ฉันก็ทำตามแล้วนี่ไง
แล้วมารยาทที่ไม่ส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านเขาไม่อบรมบ้างหรือไง
นี่ ในชีวิตนี่เคยโกรธใครบ้างไหมหรือว่าเป็นแม่ชีตัดกิเลสละโลภโกรธหลง ไม่รู้หรือยังไงเวลาคนมันโกรธเนี่ยมันหน้ามืดเหมือนมีอะไรมาบังตา ถ้ารู้ถ้าเข้าใจเนี่ยก็ควรจะให้อภัยซะ หลักจิตวิทยาตื้นๆแค่เนี้ยไม่รู้หรือไง ผัวเมียเนี่ยรักกันให้หวานๆกันแล้วกันนะ อย่ากัดกันให้ฉันได้ยินล่ะ เฮ้ยคนอะไร คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีก็ต้องเสียงดังบ้างสิ เสียงดังก็หัดอุดหู